ในวันนี้นะคะ กันก็จะมาบอกถึงวิธีการใช้ถังดับเพลิงแบบง่ายๆค่ะ มีเพียงแค่ 4 ขั้นตอนเองนะคะ มาให้เพื่อนๆได้ดูกัน ไฟนะคะจะเกิดขึ้นได้เนี่ยจะต้องมีทั้งหมด 3 องค์ประกอบด้วยกันนะคะ นั่นก็คือเชื้อเพลิง ความร้อน และก็ออกซิเจน ซึ่งถ้าหากเรานะคะจะต้องการดับไฟเนี่ยเรานะคะจะต้องทำให้องค์ประกอบอย่างใดอย่างหนึ่งเนี่ยมันหายไปหรือว่ามีปริมาตรที่ไม่เพียงพอต่อการเผาไหม้ค่ะ ซึ่งไฟนะคะถ้าแบ่งประเภทตามเชื้อเพลิงที่เกิดเนี่ยมันจะแบ่งได้ทั้งหมด 5 ประเภทค่ะ ประเภท A นะคะจะเป็นไฟที่เกิดจากเชื้อเพลิงธรรมดา หรือเชื้อเพลิงที่มีลักษณะเป็นของแข็งที่ติดไฟได้ อย่างกระดาษหรือพลาสติก ประเภท B นะคะจะเป็นไฟที่เกิดจากเชื้อเพลิงที่เป็นของเหลวหรือแก๊สที่ติดไฟได้ อย่างน้ำมันเบนซิน น้ำมันดีเซล แก๊สหุงต้ม ประเภท C นะคะจะเป็นไฟที่เกิดจากอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์หรืออุปกรณ์ที่มีกระแสไฟฟ้าไหลผ่านตลอด ประเภท D จะเป็นไฟที่เกิดจากโลหะที่ติดไฟได้ อย่างแมกนีเซียม และสุดท้ายนะคะ จะเป็นประเภท K ค่ะ คือไฟนะคะที่เกิดจากน้ำมันที่ใช้ในการทำกับข้าว อย่างน้ำมันพืชหรือไขมันสัตว์ค่ะ ซึ่งไฟทั้ง 5 ประเภทนะคะ จะมีสัญลักษณ์เฉพาะตัวของเขาอยู่ ซึ่งสัญลักษณ์พวกนี้เราจะพบได้บนฉลากที่ถังดับเพลิงค่ะ หลังจากที่เรานะคะได้ไปรู้จักถึงประเภทไฟกันแล้ว เรานะคะก็ต้องรู้จักถึงชนิดถังดับเพลิงด้วย โดยประเภทแรกนะคะ จะเป็นถังดับเพลิงชนิดผงเคมีแห้งค่ะ ถังดับเพลิงชนิดนี้จะสามารถดับไฟชนิด A B และ C นะคะ ตัวถังเนี่ยจะเป็นสีแดง สามารถพบได้ตามบ้าน อาคารต่างๆ โรงเรียน หรือจะเป็นห้างก็ได้ ชนิดที่2นะคะ จะเป็นถังดับเพลิงชนิดสูตรเคมีน้ำ ถังดับเพลิงชนิดนี้จะดับไฟชนิด K นะคะ ตัวถังเนี่ยจะเป็นสีเงิน มักจะพบได้ตามโรงงานที่มีการผลิตอาหาร หรือจะเป็นโรงอาหารก็ได้ ชนิดที่3นะคะ จะเป็นถังดับเพลิงชนิดฮาโลตอน จะดับไฟชนิด A B และ C ชนิดที่4นะคะ จะเป็นถังดับเพลิงชนิดแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ อันนี้จะดับได้แค่ชนิด B และก็ C นะคะ ตัวถังเนี่ยจะมีลักษณะสีแดงคล้ายๆถังดับเพลิงผงเคมีแห้งเลย แต่ความต่างเนี่ยจะอยู่ที่ปลายสายฉีดนะคะ จะมีลักษณะเป็นกระบอกหรือกรวยค่ะ ซึ่งถังเคมีชนิดนี้นะคะ ส่วนใหญ่เราจะพบได้ตามโรงงานอุตสาหกรรมขนาดใหญ่ค่ะ ชนิดที่5นะคะ จะเป็นถังดับเพลิงชนิดน้ำสะสมแรงดัน ถังชนิดนี้จะดับได้แค่ชนิด A อย่างเดียวนะคะ และมีสีเงินด้วยค่ะ และชนิดสุดท้ายนะคะ ชนิดที่6 จะเป็นถังดับเพลิงชนิดโฟม ถังตัวนี้จะดับได้แค่ชนิด A และ B ค่ะ สำหรับขั้นตอนการใช้ถังดับเพลิงนะคะ เราจะมีแค่ 4 ขั้นตอนค่ะ โดยจำง่ายๆนะคะว่า ดึง ปลด กด ส่ายค่ะ ดึงนะคะก็คือการที่เรานะคะ ดึงสลักนิรภัยออกค่ะ ปลดก็คือการที่เราปลดสายฉีดนะคะ ออกมาจากตัวถัง การกดนะคะก็คือการที่เรานะคะกดคันบีบค่ะให้สุดแรงเพื่อที่จะปล่อยสารเคมีภายในนะคะ ออกไปที่ปลายสายค่ะ โดยมือนะคะ นิ้วโป้งเนี่ยต้องอยู่ที่คันบีบด้านบน ส่วนอีก 4 นิ้วเนี่ยอยู่ที่คันบีบด้านล่างค่ะ โดยข้อควรระวังนะคะ คือเราเนี่ยต้องไม่ให้นิ้วใดนิ้วหนึ่งเนี่ยอยู่ระหว่างคันหนีบเด็ดขาดค่ะมิฉะนั้นอาจจะโดนหนีบได้นะคะ แล้วเกิดการบาดเจ็บค่ะต่อไปนะคะก็คือการส่ายค่ะ คือการที่เรานะคะจับปลายสายฉีดค่ะ ส่ายไปมาซ้ายขวาบริเวณกองเพลิงนะคะ โดยทิศทางการฉีดเนี่ยควรจะอยู่ห่างจากกองเพลิงสัก 2-4 เมตรในทิศทางเหนือลม ซึ่งหลังจากเราฉีดไปเรื่อยๆนะคะ จนไฟดับเรียบร้อยแล้วเรานะคะก็สามารถถอยออกมาจากบริเวณนั้นได้เลยค่ะ